สวัสดีค่ะ วันนี้น้องไข่มุกก็จะพามาเที่ยวนะคะ ที่อุทยานภูผาม่านนะคะ จังหวัดขอนแก่นนะคะสำหรับคนที่มาใหม่ๆเนี่ยก็ติดต่อ ติดต่อ <laughs> ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะคะ มีทั้งรีสอร์ทและก็ลานกางเต็นท์นะคะสำหรับคนที่เอาเต็นท์มาเองให้ติดต่อเจ้าหน้าที่ด้านนี้ค่ะสำหรับคนที่ไม่ได้เอาเต็นท์มาจะมีเต็นท์ให้เช่านะคะ แล้วก็มีรีสอร์ทด้วยค่ะ น้องไข่มุกจะพาเดินดูลานกางเต็นท์นะคะ ตามมาค่ะ ตรงนี้จะเป็นเต็นท์เช่านะคะ เดี๋ยวพามาดูบรรยากาศนะคะว่าเป็นยังไง การกางเต็นท์ตรงนี้นะคะนักท่องเที่ยวท่องเที่ยวสามารถมากางได้นะคะ บรรยากาศตอนนี้เนี่ยอากาศเย็นสบายมากเลยค่ะ แล้วก็จะมีวิวภูเขาล้อมรอบเลยนะคะ ทางด้านนู้นก็จะเป็นหน้าผาสูงชันนะคะ เดี๋ยวน้องไข่มุกเนี่ยจะพาเดินดูรอบๆเลยค่ะวันนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยค่ะ ตรงธงชาตินะคะ ตรงนี้ก็สามารถดูวิวได้เหมือนกันนะคะ ทางไหนก็จะเห็นภูเขาล้อมรอบทั้งหมดเลย สวยมากๆเลยค่ะ นี่นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวน้องไข่มุกจะพามาดูเต็นท์น้องไข่มุกนะคะ มากับครอบครัวค่ะ ตอนนี้แม่กำลังทำอาหารกินนะคะทุกคน นี่นะคะที่นอนเราเนี่ยก็จะมีหมอนแล้วก็ผ้าห่มค่ะ สุดยอดมากเลย หลังจากกางเต็นท์เสร็จนะคะ แล้วก็จะไปทำกับข้าวกันเลยค่ะ ไป
ครับตอนนี้ลูกสาวกำลังย่างกุ้งนะครับ บรรยากาศครับดูกุ้งครับน่ากินมากครับโหย เหลืองอุ้ยหุยเลยนะครับ ยังไงน้องไข่มุกบรรยากาศดีไหม
ดีมากเลยค่ะ
ดีมากนะครับ นี่ตอนนี้เริ่มสุกแล้วนะครับ โหบรรยากาศสุดยอด วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะนะครับอยู่ด้านบนแตกแซวๆอยู่ครับ ครับ ครับรถคันนี้กำลังจะมาหาที่กางเต็นท์นะครับ ลูกชายไปเลาะไหนมาก็ไม่รู้ครับ เริ่มสุกแล้วครับเริ่มสุกแล้ว ตอนนี้มีการแบ่งเงินกันนะครับไม่รู้ค่าอะไรนะครับโอ้โหครับ
ผ่านทางครับ
ค่าผ่านด่านนะครับ
ผ่าน ทาง หมู่บ้าน
ตอนนี้น้องไข่มุก <laughs> น้องไข่มุก ลุยก่อนเพื่อนแล้วนะครับ ครับบรรยากาศครับบรรยากาศดีนะครับ กางเต็นท์อยู่ใต้ร่มไม้นะครับ ครับ วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะครับ ตอนนี้เปลี่ยนแผนกย่างนะครับเป็นน้องต้นนะครับเป็นคนย่างแทนครับ ตอนนี้เป็นย่างไส้นะครับ ไส้แล้วก็กระเพาะหมูนะครับไส้หมูนะครับ
เพาะ ก็หอยแครง
แล้วก็หอยแครงนะครับแล้วก็ ปลาหมึกครับ ปลาหมึกเอาขึ้นมาทีละตัวครับไม่มีสถานที่ย่างนะครับ ไปเรื่อยๆครับวันนี้ เดี๋ยวย่างเสร็จค่อยไปกินกันครับ อืม ตอนนี้สุกแล้วครับโอ้โหบรรยากาศ เดี๋ยวหน้าหนาวมาอีกครับหน้าหนาว โปรแกรมเที่ยวเต็มหัวเลยครับ แต่เงินติดตัวมีอยู่ยี่สิบบาทครับ ตอนนี้แม่บ้านกำลังทำส้มตำนะครับ ใส่พริกไม่เยอะนะครับ เพราะว่าให้เด็กกินด้วย ตอนนี้หน้าตาเหมือนเคร่งเครียดมากครับ <laughs> แผนกตำครับ โอ้แต่ว่าสันสันใหญ่มากครับแม่แม่ครัวผมครับ ไม่ต้องห่วงครับตำทีจะโคกแตกเลยครับ ตำลืมมาทายครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไหม
<laughs> เอาเลย นี่คือตำซุกแล้วครับ ตำแล้วแล้วครับ <laughs> ตำซุกแล้วครับตำแล้วแล้วครับโอ้โหน่ากินมากครับ เอาผักลงมาเยอะนะครับ
ขวดโคกใส่เลย
วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากครับวันนี้
ขวดโคกใส่เลย
ตอนนี้อาหารพร้อมแล้วครับ โอ้โหมีกุ้งมีหอยแล้วก็กระเพาะหมูแล้วครับ แล้วก็ไส้หมูนะครับ ก็ส้มตำนะครับโอ้โหน่ากินมากครับ แล้วก็ น้องต้นครับ
จกเขาไหมลูก
รอกินครับมาครับทีนี้ครับกินด้วยกันครับ
จกเขาจกเขา ตำหมกหุ้งเด็
มาครับ กินข้าวด้วยกันครับทีนี้ครับได้เวลาแล้วครับโอ้โห เด็กกุ้งครับจานใหญ่ๆครับสุดยอด
เอาเข่ามาทาง อัน ที่เผามาทางลูกที่เผามาทางลูก
เอาลุยลุย เข้ามาทางลูกแล้วว่าลูกหัวหนัก
พักทุ่งพักแม่
สุดยอดครับอร่อยมาก
กินข้าวถุงเลยผัก พอเยอะด้วยผักเนี่ย
อืม
อืมมะเขือ กินเขาแล้วก็ไปย่าง
ไม่ใช่ใครล่ะมาเป็นเหรอ
ไปย่างคนนี้ย่างส้มวิว
ครับ
ย่างถ่ายรูป
ไม่กลัวไหมหรอ
ไป เขาต้องไปสวัสดิการก่อนไปถามน้ำแข็ง ราคาก็ไม่ได้หลาย
ว่ากุ้งแซ่บครับ
ปิ้งแหมโพดวะมันติดเปลือก
อืม แซ่บไม่สุดเนาะ
ปิ้งโดนพวก กินใส่เจ้าได้น้อยโหคง อย่าเอากุ้งมาคุยเด้อตำบักหุ่ง จ้อยกินบ่ได้
คุยครับมึงคือ
ห่วย
หลังจากกินข้าวอิ่มครับน้องทิวครับมาย่าง มันต่อครับ แล้วก็ข้าวโพดครับ อันนี้ของว่างครับย่างกินเล่นๆครับ ยอดครับ ครับนักท่องเที่ยว กำลังทยอยมาครับ ครับกลุ่มหนึ่งครับถือว่ามาหลายอยู่ครับ
สำหรับบรรยากาศที่ภูผาม่านวันนี้นะคะ ดีมากๆเลยค่ะ แล้วใครหลายคนเนี่ยที่ยังไม่เคยมาเที่ยวนะคะ สามารถมาเที่ยวได้นะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ วันนี้น้องไข่มุกขอฝากไว้แค่นี้นะคะ น้องไข่มุกหิวแล้ว ขอย่างปลาหมึกกินก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายแล้วพอ